เอาเปิดภาพมาก็พาชมหินสวยงาม พาชมหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา พาเบิ่งหินงามพี่น้อง หินงาม หินงาม หินสวยงาม พาชมหินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา งามบ่คุณน่ะ งาม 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 หินสวยงามธรรมชาติบ้านเรา เอา หินงามพี่น้องอยู่นี่ รูปหนุ่มเนาะ กุสุมยโสธร หินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติบ้านเรา พาชมหินสวยงามธรรมชาติบ้านเรา นาขี้ฟ้างามคัก หินสวย หินสวย หินสวยงาม พาชมหินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา หินสวยพี่น้อง มีกกมะขามพร้อม กกมะขามก็มี หินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา อ๋อ เบิ่งดอกไม้ ดอกไม้สวย พาชมหินสวยงามธรรมชาติบ้านเรา เบิ่งดอกไม้งาม ดอกไม้สวยงามธรรมชาติ พาชมหินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา บรรยากาศ บรรยากาศหินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติบ้านเรา งามบ่พี่น้อง งามบ่ งาม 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 หินสวยงามธรรมชาติบ้านเรา พาชมดอกไม้สวยบนหินสวยงาม ดอกไม้สวยงาม ดอกไม้สวยบนหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา ดอกไม้งาม ดอกไม้งามพร้อม หินสวยงาม ธรรมชาติ รูปน้องงอ กุสุมยโสธร ชมหินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา พาชมหินสวยงามธรรมชาติบ้านเรา งาม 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 พี่น้อง งาม งาม งามคัก หินสวย หินสวย พาชมหินสวย เอา พุ้นนะ สวยงาม สวยงาม ขี้ฟ้า งามบ่ เอา มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย ขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุ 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 เจริญพร